โอเค สวัสดีครับ พบกับฟิลอีกแล้วนะครับ เป็นนักกายภาพจาก Rebalance นะครับ วันนี้ก็จะมาพามาออกกำลังกายกลุ่มกล้ามเนื้อที่ใช้เพิ่มความมั่นคงของสะบักเหมือนเดิมนะครับ แต่เปลี่ยนกล้ามเนื้อนะครับผม กล้ามเนื้อนี้ที่จะพาออกนะครับ มีชื่อว่า Serratus Anterior นะครับ
โอเคครับ ก่อนที่เราจะไปดูท่าออกกำลังกายนะครับฟิลขออธิบายตัวกล้ามเนื้อนี้คร่าวๆก่อนนะครับ กล้ามเนื้อนี้ครับสีแดงๆนะครับ อันนี้มีชื่อว่า Serratus Anterior นะครับ จะมีจุดเกาะต้นอยู่ที่ซี่โครงชิ้นที่1นะครับ ไปจนถึงซี่โครงชิ้นที่8นะครับ แล้วก็เกาะไปยังตัวขอบด้านในของสะบักนะครับ ตามรอยปะนี้นะครับ ซึ่งกล้ามเนื้อนี้ครับจะสามารถเพิ่มความมั่นคงของสะบักได้นะครับ อยู่ในกลุ่มเดียวกับตัว trapezius นะครับผมที่กล่าวไว้ในคลิปที่แล้วนะครับ หน้าที่หลักของกล้ามเนื้อ Serratus Anterior นะครับ ก็จะเป็นการช่วยให้เรานะครับ สามารถยื่นแขนไปข้างหน้าได้นะครับ คล้ายๆกับการต่อยมวยนะครับผม และก็ยังสามารถที่จะช่วยในเรื่องของการหายใจได้อีกด้วยนะครับ เมื่อมองลึกลงไปในเรื่องของสะบักนะครับ ในขณะที่เรามีการเคลื่อนไหวนะครับ กล้ามเนื้อตัวนี้นะครับจะช่วยให้สะบักนะครับ มีการโก่งนะครับ และก็ช่วยให้สะบักนะครับ มีการหมุนขึ้นไปทางด้านบนได้ด้วยนะครับ แต่ในขณะที่เราไม่มีการเคลื่อนไหวนะครับ กล้ามเนื้อตัวนี้นะครับจะช่วยยึดสะบักนะครับไว้กับซี่โครงนะครับ ซึ่งเมื่อกล้ามเนื้อ Serratus Anterior มีการอ่อนแรงนะครับ จะทำให้เกิดภาวะที่เรียกว่าภาวะสะบักลอยนะครับผม ซึ่งสาเหตุของการอ่อนแรงของกล้ามเนื้อตัวนี้นะครับ ก็จะมีได้หลายสาเหตุครับ 1ครับอาจจะมาจากเรื่องของกล้ามเนื้อรอบสะบักและก็รอบบ่านะครับทำงานไม่สมดุลกันครับ2ครับอาจจะมาจากเส้นประสาทที่มาเลี้ยงกล้ามเนื้อตัวนี้นะครับ มีการบาดเจ็บได้นะครับผม ซึ่งเมื่อเกิดภาวะสะบักลอยนะครับ ก็อาจจะทำให้เกิดปัญหาปวดคอ ปวดบ่า ปวดสะบักตามมานะครับ และก็อาจจะทำให้เกิดปัญหาปวดไหล่ร่วมด้วยนะครับผม วันนี้นะครับฟิลก็จะมีท่าออกกำลังกายนะครับ เล็กๆน้อยๆมานำเสนอนะครับ เดี๋ยวเตรียมไปดูกันเลยนะครับ โอเคครับ มาเริ่มออกกำลังกายท่าแรกกันนะครับ ท่านี้อาจจะต้องหากำแพงเป็นตัวช่วยนิดนึงนะครับผม ขั้นแรกนะครับ ให้หันหน้าเข้าหากำแพงนะครับ เอาแขนทาบกับกำแพงแล้วกางออกพอประมาณนะครับ จากนั้นนะครับ ให้ค่อยๆสไลด์แขนขึ้นช้าๆนะครับ ลงช้าๆนะครับ ขึ้นลงให้นับเป็น1ครั้งนะครับ ทำแบบนี้ซ้ำๆนะครับ ทำ10 ครั้งต่อเซตนะครับผม ทำ 3-4 เซตต่อวันนะครับ ท่านี้นะครับจะช่วยให้กล้ามเนื้อนะครับ สามารถควบคุมการเคลื่อนไหวของสะบักได้ดีขึ้นนะครับ ไปต่อที่ท่าที่2นะครับ ท่านี้อาจจะเพิ่มความยากขึ้นมาอีกระดับหนึ่งนะครับผม ท่าเตรียมนะครับ ให้เราเตรียมท่าเหมือนเรากำลังจะวิดพื้นนะครับ กางแขนออกมากกว่าระดับไหล่พอประมาณนะครับ จากนั้นนะครับ ให้เราออกแรงดันพื้นไว้นะครับ แล้วพยายามกดตัวลงมาเพียงเล็กน้อยนะครับ งอศอกได้เพียงเล็กน้อยนะครับผม ความรู้สึกตอนทำนะครับ จะรู้สึกเหมือนกับว่าสะบักนะครับ ถูกบีบเข้าหากันนะครับ ขึ้นลงนับ1นะครับผม ทำแบบนี้นะครับ 10 ครั้งต่อเซตนะครับ ทำ 3-4 เซตต่อวันนะครับผม เดินทางมาถึงท่าสุดท้ายนะครับผมท่านี้ก็ยังคงให้เตรียมท่าเป็นท่าวิดพื้นอยู่นะครับ โอเคครับจากนั้นนะครับให้กางแขนพอประมาณนะครับให้รู้สึกว่ามั่นคงนะครับ พอเริ่มรู้สึกมั่นคงแล้วนะครับให้แตะมือไปที่บริเวณฝั่งตรงข้ามนะครับทำสลับกันนะครับ10 ครั้งนะครับ10 ครั้งนับเป็น1เซตนะครับทำ 3-4 เซตต่อวันนะครับผมในแต่ละท่านะครับระหว่างเซตนะครับอยากให้มีเวลาพักประมาณสัก 1-2 นาทีนะครับผมเพื่อป้องกันอาการล้าที่จะตามมานะครับและถ้าหากใครนะครับที่มีอาการปวดขณะที่ทำท่าบริหารนะครับให้หยุดทันทีไม่ต้องฝืนทำนะครับ
โอเคครับพอทำตามกันได้เหมือนเดิมใช่ไหมครับไม่ยากไปเนาะโอเคงั้นถ้ามีสงสัยนะครับสามารถสอบถามมาที่เพจของเราได้นะครับขอบคุณครับ